โอเคครับตอนนี้ก็จะออกมาเตือน เกี่ยวกับ คนโกงเงินหรือนักบิดนะครับนักบิด ก็ พอดีมีลูกค้ามาคุยกับผม เรื่องนักบิดคนนี้นะครับชื่อ Facebook ก็ชื่อนี้ แล้วก็เลขบัญชีข้างล่าง อยู่ในแบ็คลิสต์แล้วนะ ผมต้องลงแล้วแต่มันมีวิธีที่เหลี่ยมกว่านั้น ที่ผมรู้มานะ ที่ผมรู้มานะ เพราะลูกค้าเป็นคนมาคุยกับผมเองเพราะก็โดนไอ้เหี้ยเนี่ยโกง หน้า Facebook นี้ชื่อนี้เลย นะครับ แล้วถ้ารู้ได้ไงว่าเป็นมัน มันไม่เคยเปลี่ยนชื่อ Facebook แล้วมันอยู่ทุกกลุ่มในการขายของนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ มันอยู่ทุกกลุ่มในการขายของนะครับ ใครที่อยู่กลุ่มไหนในการขายของเช็คเครดิตคนขายให้ดี และดูเครดิตให้แน่นที่สุด ระวังไอ้พวกนี้มันมีเฟซสำรองในการเป็นหน้าม้านะครับ ระวังนะ ทางที่ดีคือแอดมินกลุ่มควรมีผ่านกลาง นะครับ ควรมีผ่านกลาง เพราะ ไม่งั้นลูกเพจลูกกลุ่มคุณจะโดนดันบานน่ะเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ทั้งกลุ่มนาฬิกากลุ่มรถบังคับกลุ่ม อาร์ ซี อ่ากลุ่มหาเหวนี่แม่งอยู่ทุกกลุ่มนะครับมีการสืบแล้ว มีคนช่วยสืบนะ เออ นะครับเพราะโดนกันเยอะแล้วเขาจะเอาแล้วนะ แต่เท่าที่ผมรู้มามันใช้บัญชีคนอื่นด้วยเพราะในอำเภอคูเมือง เท่าที่ทราบมาคือมีชื่อคนโกงเยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะแบบตกใจอ่ะ มีการโอนฝากในการโอนเงินแล้วบิด ไอ้คนฝากคนอื่นโอนระวังนะรับเงินคนอื่นมาแล้วตัวเองโดนจับนี่คุณไม่คุ้มนะครับ คุณคุกนะ ผมบอกก่อนนะ ไปติดคุกแทนคนอื่นมันไม่คุ้มนะครับ เพราะตอนนี้เริ่มมีการตามตัวเกิดขึ้นเท่าที่ผมทราบข่าว เพราะว่ายอดมันเยอะแล้วมันหลายกลุ่มหลายคนมาก นะครับ ให้ระวังตัวกันเองนะครับเพราะเพราะเราทำอะไรไม่ได้ต่อให้แจ้งความแล้วยังไงก็ไม่โดนตัวมันหรอก ไปโดนไอ้คนที่รับฝากโอนน่ะ โดนแน่ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ระวังไว้พวกเนี้ยตอแหลเก่ง ไม่ใช่คนฝากนะเอ้ยไม่ใช่คนรับฝากโอนนะแต่ไอ้ตัวเจ้าของ ไอ้ไอ้เฟซเนี่ยตอแหลเก่งมาก มันอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซทุกกลุ่มที่ขายของ จำผมไว้นะว่าแม่งอยู่ทุกกลุ่ม กลุ่มไหนไม่มีผ่านกลางท่านไม่ต้องซื้อ อย่าใจร้อนโอนเงินคนซื้อ ส่วนกลุ่มไหนมีแอดมินแต่แอดมินไม่ได้รับผ่านกลาง ก็หาคนที่รู้จักแล้วไว้ใจได้ ที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนั้นแล้วดูแล้ว หรือว่าเป็นคนใกล้ตัว หรือเอาง่ายคือเอาชัวร์คือแอดมินกลุ่ม แล้วผมขอร้องแอดมินกลุ่มว่าให้ผ่านกลาง คุณจะคิดค่าผ่านกลาง ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย แล้วแต่ท่านเลย ผมแนะนำแอดมินนะ สมมุติค่าของ ห้าพัน ผ่านกลางร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบ คนซื้อเขายอมจ่ายเพื่อ save ตังค์ของเขาอยู่แล้ว ถ้าคนซื้อไม่ใจร้อน คนซื้ออย่าใจร้อนเชื่อผม ถ้ามันบอกว่าเนี่ยผมต้องรีบใช้ตังค์จะเอาไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ อ่า ลูกป่วย แม่ป่วย เรื่องมึง ถ้ามึงรีบนัก มึงขายคนอื่นก่อน กูไม่รีบ นะครับ บอกไปแบบนี้เลย อ๋อ จะขายคนอื่น เอาขายไปก่อนเลยครับ ไม่รีบ เพราะมิตร พี่มิตรเราเนี่ย มันเหลี่ยมอย่างนี้นะ เหมือนนี่เหมือนกัน ไปบอกไอ้น้องคนที่โดน โดนมา อ่า ห้าร้อย บอก พอดีผมอยู่งานศพแม่ผมตาย แม่ผมตายยังอ่ะ แม่ผมตาย กูไม่รู้มึงดูอยู่หรือเปล่านะ หืม บอกกับผมว่าลูกป่วยนอนโรงพยาบาล แล้วลูกตายยัง อ๋อ หรือไม่มี เมียมีหรือเปล่ายังไม่รู้ หรือเมียรู้หรือเปล่าว่ามึงโกงขนาดเนี้ย แล้วมีก็เอาเงินให้มันใช้อนุกำลังตามตัวอยู่นะ กูบอกก่อนนะ ชีวิตมันจะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะ เพราะคนรอบตัวพวกมึงที่มึงยืมบัญชีไว้อะ กำลังจะโดนแจ้งความแล้วนะ กูบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเก่งขึ้นมาเขาก็สาวถึงมึงอยู่ดีอ่ะ คนยืมอ่ะ แล้วพยานเยอะมึงจะรอดเหรอ มึงถามแค่นั้นแหละ ระวังไว้นะครับ คนซื้อก็อย่ารีบ รีบไปก่อนเลย ขายคนอื่นไปก่อน เชื่อผม จริงๆ ถ้ามันรีบขายก็ปล่อยมันขายคนอื่นไปแล้ว เราไม่ต้องรีบซื้อหรอก จะบอก โอ๊ย ตัวนี้หายากนะพี่ มันจะหลุดมา เออ แล้วแต่มึง มึงรีบมึงก็ไปขายคนอื่นก่อน กูไม่รีบ อย่าให้ความเดือดร้อนของมันเป็นความเดือดร้อนเรา ได้ไหม เข้าใจไหมครับอย่าให้ความเดือดร้อนของมันเป็นความเดือดร้อนเรา คุณยอมเสียค่าผ่านกลางร้อย สองร้อยห้าสิบอ่าสมมุติว่าคุณยอมเสียค่าผ่านกลางห้าสิบถึงร้อยร้อยห้าสิบ ยอมจ่ายดีกว่า นะครับ ออกมาพูดขนาดนี้คุณยังดื้อรั้นในการโอนให้โดยไม่ผ่านกลางนี่ ถือว่าคุณโง่เองแล้วนะคนซื้ออะ โง่เลยโง่บัดซบเลยคนซื้อถ้ามึงรีบอ่ะ อ๋อแม่ผมป่วย ลูกป่วยเมียป่วยก็ปล่อยแม่งตายไปเลยเราก็เก็บเงินไว้ เงินหลักร้อยก็เงิน ห้าร้อยหกร้อยสมัยนี้หาง่ายที่ไหน ทำงานแทบตายบางคนแม่งก็จะได้ โดยแม่งโกงมาเฉยๆงั้น ระวังกันนะผมเตือนขนาดนี้แล้วใครไม่ฟังก็เรื่องของคุณแล้ว มันเป็นความโง่ของคุณ อย่าใจร้อนในการซื้อของ นะครับพอมาเตือนขนาดนี้คุณต้องฟังแล้วนะเพราะโจรมันไม่ฟังหรอกมันจะเอาเงินมันก็ตอแหลไปแหละ ไอ้ห่านี่แม่งตอแหลเก่งยิบหาย ไม่รู้แม่งดูอยู่ว่ากูก็ด่าแม่งด้วย นะครับ ระวังตัวกันไว้ให้ดีๆนะครับส่วนแอดมินใครว่างก็ผ่านกลางเสียเวลาสักห้านาทีสิบนาทีผ่านกลางให้ลูกค้าคุณในกลุ่มเชื่อผมเถอะสบายใจ นะครับ เพราะว่าถ้าแอดมินกลุ่มมันจะโกงเนี่ยกลุ่มมันก็ไม่รอดแล้วแหละ เพราะไงคนก็ต้องออกมาด่าแล้วต่อให้มันลบโพสต์ไงคนมันก็ด่า จะมาแอดมินกลุ่มโกงเองแล้วมันก็เข้าใจไหมว่ากลุ่ม Facebook อ่ะบางคนมันไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวนะ ผมนะกลุ่ม Facebook ซื้อขายอ่ะ โอ้ผมอยู่ทุกเกือบทุกกลุ่ม รถของเล่นอ่าอะไรนาฬิกาคือผมไม่ได้ซื้อหรอกแต่ผมอยากดูเฉยๆอ่ะ เออ ผมก็อยู่ทุกกลุ่มผมก็เห็นอัปเดตข่าวสารคนโกงเรื่อยๆ แต่ชื่อ Facebook เนี่ยมันหายไปพักนะในกลุ่ม อ่าในไอ้ Facebook เนี่ยชื่อ Facebook เนี่ย หายไปพักหนึ่ง แล้วผมเพิ่งจะกลับมาเห็นมันเมื่อตอนที่โดนน้องมันโดนโกงน่ะผมก็งงเอ้า มันมาจากไหนวะ มันหายพักเนอะเรื่องข่าวมันโกงไปแล้วรอบนั้นมันก็หายจากวงการแอร์ซอฟไปเลย หายไปเลยนะครับ แล้วเพิ่งจะมาโดนกันเนี่ยแสดงว่า มันไปโกงกลุ่มอื่นมาแล้ว มันใช้ใช้วิธีการเรื่องให้มันซาลงไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มซึ่งกลุ่มซื้อขายมันไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะในประเทศไทย นาฬิกามันก็โกงมาแล้วลูกค้าผม อะไรรถบังคับ ลูกค้าผมก็โดนมาแล้วแต่คนละบัญชี งงไหมล่ะ อยู่คนละกลุ่มใช้แม่งหลายบัญชี แล้วใช้เป็นชื่อคนอื่นด้วยมันฉลาด ตัวคนซื้อก็อย่ารีบ โจรมันฉลาด เฮียเนี่ยฉลาด โจรมันรีบเราส่วนคนซื้อก็อย่ารีบ มีแอดมินกลุ่มผ่านกลางเลย หรือ บางร้านละกันนะครับบางร้านที่เป็นเจ้าของกลุ่มเนี่ยเขารับผ่านกลาง ก็มีนะ มันจะเป็นกลุ่มของเล่นอะไรก็ตามที่เป็นเจ้าของร้านเปิดอ่ะ บางทีก็เป็นแอดมินกลุ่มด้วยก็อันนั้นเอาไว้ใจได้นะครับ เชื่อผมเถอะ ยอมเสียค่าผ่านกลางห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยตามยอดเงินที่คุณต้องจ่าย คุณจะเซฟเงินอีกยอดที่เหลือเนี่ย ได้อีก คุณยอมเสียหนึ่งร้อยห้าสิบดีกว่าเสีย ห้าพัน เลือกเอาคนซื้อ คุณเลือกเอาเลยอยากเสียกี่บาทอยากโดนหมดเลย ห้าพัน โอ๊ยไม่เอาไม่อยากเสียค่าผ่านกลางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแม่งเชื่อเงินไปเลย ห้าพัน แต่มานั่งบ่นไอ้เหี้ยลุงนี้หน้าผ่านกลางมันผิดใครอ่ะ มันผิดตัวเองตัวเองรีบ ในผมบอก ถ้าบอกว่าผมต้องการใช้เงินเรื่องมึง แม่ตายอ๋อปล่อยตายเลยตังกู ลูกป่วยอ๋อปล่อยป่วยตายไปเลยตังกู อ๋อเมียอะไรอะ เมียป่วยอ๋อปล่อยเมียตายไปเลยตังกู อย่าให้ความทุกข์คนอื่นมันเป็นความทุกข์ของเราปล่อยให้แม่งทุกข์ไปเลย เพราะคนมันจะโกงเหลี่ยมมันจะเยอะ น้ำอ้างคนนู้นป่วยคนนี้ตายปล่อยแม่งตายไป กูก็มีตังค์สบายแล้วห้าพันกินขนมใช้สบายเรื่อยเปื่อย เออจะหรือไปซื้อคนอื่นก็ได้นะจะได้ถูกกว่าหรือจะแพงกว่าอีกหน่อยแต่เครดิตดีผ่านกลางได้ ถูกปะล่ะ กลุ่มไหนมีแอดมินผ่านกลาง เชื่อผมแล้วชีวิตคุณจะสบายถ้ารู้จักแอดมินน่ะ จริง พูดจริงถึงผู้ซื้อนะ เพราะผู้ขายเขาก็คนไหนสุจริตอยู่แล้วผมก็โอเค อ่ามีเครดิตดีอันนั้นดีผมโอ้โหสุดยอด สปิริตเจ๋งมาก ส่วนผู้ขายไหนไม่ดีมันก็คง วนเวียนอยู่แบบนี้เหมือนไอ้เฮียเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละ หายจากกลุ่มนี้ไปพักนึงไปโผล่กลุ่มนู้นพักนึงโผล่กลุ่มนี้พักพอโดนจับได้ก็เปลี่ยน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  แต่มันเจ๋งต้องเปลี่ยนชื่อตัวเองด้วยนะ สัตว์ใช้บัญชีคนอื่นรับเงินด้วยนะ แผงสูงนะเนี่ย แต่มึงทำได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวมึงก็ตันเพราะยืมใครไม่ได้แล้วแหละดูจากข้อมูลที่ลูกค้าเปิดให้ดูอำเภอคูเมืองมึงอึดเลยมึงจะยืมใครได้อีก มึงถามหน่อย แต่บัญชีล่าสุดน่าจะบัญชีมึงเองแล้วแหละ ตอนนี้หลอกหลอกกลุ่ม แอร์ซอฟ ไม่ได้แล้ว ส่วนใครหากลุ่ม แอร์ซอฟ ก็พิมพ์มาตาม YouTube เอ้ยพิมพ์ตาม Google น่ะเยอะ ไม่ใช่ Google Facebook อ่ะ เยอะนะครับลองหาดู นะครับเพราะถ้าให้ผมบอกบอกไม่หมดหรอก ผมก็อยู่ไม่ทุกกลุ่มทั้งซื้อขายทั้ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อขายก็หาความรู้นะครับผมก็สิงอยู่นั่นแหละ เพราะบางบางอย่างผมเป็นช่างผมต้องหาความรู้นะผมบอกก่อนนะผมต้องหาความรู้นะครับ ก็นั่นแหละก็ให้ระวังไว้นะครับใครอยากอยู่กลุ่มไหนอยู่ นะครับดูกลุ่มคนเยอะๆแล้วก็มีแอดมินนะครับถ้าจะซื้อขายก็ทักถามแอดมินไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฟซกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่มอะไรก็ตามที่มีการซื้อขายผมแนะนำว่าให้เช็คแอดมินกลุ่มในการซื้อก่อน ถ้าไม่มั่นใจในเครดิตของคนขายแนะนำว่าให้ผ่านกลางแอดมิน เพราะไอ้เหี้ยเนี่ยเขามีหลาย Facebook เป็นหน้าม้านะครับได้ยินมาจากพี่คนที่โดนโกงแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มอื่นว่าไอ้เหี้ยเนี่ย มีหลาย Facebook แล้วเป็น Facebook หน้าม้าด้วย อย่าไปเชื่อคอมเมนต์เครดิตมาก ถ้าเราไม่มั่นใจว่า เฮ้ยผ่านกลางดีกว่าแล้วเขาโอเคนะถ้าเขาโอเคดีมากแต่อย่าเพิ่งโอน ให้เช็คแอดมินก่อนอีกว่าคนนี้แอดมินจริงไหม เพราะมันมีแอดมินอยู่กลุ่มหนึ่งในไลน์ผมผมไม่ได้โดนแต่คนในกลุ่มโดนผมเห็น นะครับเพราะผมก็ตามข่าวไม่ตามข่าวผมก็เข้าสิงอยู่ทุกกลุ่มอย่างที่ผมบอกผมก็เปิดอัปเดตนู่นนี่นั่นดูของเรื่อยๆเปื่อย นะครับ มันมีการแอบอ้างเป็นแอดมินโดยที่แอดมินยังไม่รู้เรื่อง โดยใช้หน้า Facebook อ่าหน้าเพจหน้าไลน์เนี่ยเป็นของแอดมินเดะเหมือนแอดมินเดียเลยแต่ไม่ใช่ตัวแอดมิน ไอสัตว์คนแม่งจะโกงแม่งก็เอาทุกวิถีทางจนแอดมินเหวออ่ะเพราะแอดมินไปธุระอยู่อะไรแอดมินไม่ว่างมั้ง นะครับแล้วมีคนไล่เช็คก็คือ จ่ายตังค์สามพัน คือมีบีกันไฟฟ้าแต่ได้ปืนเจลกระบอกละประมาณสองสามร้อย ได้ของนะ แต่ได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พยายามเช็คแอดมินให้ดีๆนะครับ แนะนำว่าให้แคปหน้าจอก่อนแล้วลงลงมาในเพจว่าใช้แอดมินจริงไหม นะเพราะว่าบางทีแอดมินเนี่ยจะเข้ามาอ่านแล้วแอดมินเขากลุ่มนึงอะส่วนใหญ่จะมีแอดมินสองคนเขาก็ต้องคุยกันนะครับ พอแอดมินสองคนเฮ้ยพี่ผ่านกลางคนนี้หรือเปล่ามีน้องให้เครดิต นะครับแล้วเขาก็จะไปคุยกันมีการโทรประสานงานกันนะครับเพราะแอดมินบางกลุ่มเขาดูแลดีคือดีจริงๆนะ ผมยอมรับเลยว่าแอดมินบางกลุ่มดูแลคือดูแลแม่ง ลูกค้าเขาเรียกอะไรนะลูกลูกเพจแล้วกันหรือลูกกลุ่มเนี่ย บางบางบางกลุ่มแม่งดูแลดีมาก นะครับคอยตามจี้ตามอ่าดูรู้ว่ามีการโกงไหมหรืออะไรไหมเนี่ยอ่ามันมันการโกงไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยมีแอดมินคอยดูแลเนี่ย คุณยอมจ่ายตังค์ร้อยห้าสิบอ่าห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ แล้วแต่เงินแล้วแต่แอดมินนะเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะแอดมินจะมีผ่านกลางตั้งแต่ห้าสิบ ไปจนถึงสองร้อยห้าสิบตามจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้น นะครับ จำไว้นะมิตรมันเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยมกว่ามัน ต่อไปนี้ใครจะขายกับผม จะมาเหลี่ยมไหนผมก็ไม่ให้แล้วนะครับ ถ้าลูกคุณจะตายก็ปล่อยลูกคุณตายครับ ถ้าแม่มึงตายออกไปแม่มึงตายครับกูไม่โอน นี่เรื่องเงินด่วนก็เรื่องของมึงครับถ้ามึงอยากขายมึงก็ส่งมา ถ้าอยากขายก็ส่งมาครับผมต้องเช็คของก่อน ถ้าเช็คของแล้วโอเค ผมถึงจะโอน ไม่เอารอบหินนี้แล้วนะ ตอแหลเก่งยิบหายเลย โง่โอนให้แม่งยิบหายโอ้ปวดหัว <laughs> นะครับตามนี้ ก็ออกมาเตือนภัยกัน นะครับก็ ระวังตัวกันไว้นะครับ มันไม่มีใครช่วยให้เราระวังตัวได้หรอกนอกจากตัวเราเอง นะ ก็ ฝากเตือนทุกท่านนะครับให้ระวังเรื่องการซื้อขายกันให้ดีๆนะครับเพราะมิตรมันมีวิธีเยอะแยะมาก นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ระวังตัวไว้ ดีที่สุดและเซฟเงินในกระเป๋าเราไว้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ